เรื่องสยองในห้องมืดเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องราวที่ผมคิดว่าคงมีน้อยคนครับที่จะมีโอกาสได้เจอเรื่องราวอะไรแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องสยองที่เกิดขึ้น ในห้างสรรพสินค้าครับ ช่วงเวลากลางคืน เรื่องนี้เป็นเรื่องราวจากทางบ้านนะครับตัวเจ้าของเรื่องชื่อว่าพี่ดล พี่ดลบอกว่าตัวแกเองเนี่ย มีอาชีพเป็นรปภ.ครับก็คือรักษาความปลอดภัยนี่แหละ ให้กับบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งการทำงานของแกแกเล่าให้ฟังว่า ก็จะมีบริษัทอื่นๆมีห้างร้านอื่นๆมาจ้างบริษัทรักษาความปลอดภัย แล้วจากนั้นก็จะมีทีมงานจัดตารางจัดเวลา แล้วส่งรปภ.แต่ละคนเนี่ยไปอยู่ตามจุดตามเวลาที่กำหนดไว้ ด้วยความที่เป็นแบบนี้ครับก็ทำให้ตัวพี่ดลเนี่ยครับได้ไปเฝ้าอยู่หลากหลายที่หลากหลายเวลาครับบางทีก็กลางวันบ้าง บางทีก็กลางคืน บางที่ก็ใช้เวลาอยู่นานเป็นปีหลายปีครับหรือบางที่ไปเฝ้าได้ สามสี่ เดือนก็ต้องย้ายละ ก็จะต้องมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนแบบนี้ไปตลอดครับ ตัวพี่ดลเล่าให้ฟังว่า วันที่ จะเกิดเรื่องเนี่ยครับ ตัวเขาเองเนี่ยถูกย้ายให้ไปเฝ้าอยู่ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ซึ่งเดิมทีห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ ก็ใช้บริการของบริษัทรปภ.พี่ดลอยู่แล้ว ก็จ้างมาหลายปีแล้วครับแต่ด้วยความที่ว่าช่วงนี้มันมีกิจกรรมมีนักท่องเที่ยวเยอะเขาก็อยากจะเพิ่มการดูแล ทั้งช่วงเวลากลางวันและกลางคืน หวยก็มาลงที่พี่ดลครับพี่ดลจำเป็นจะต้องไปเฝ้าที่นี่ในเวลากลางคืนครับ ซึ่งรปภ.กะกลางคืนของที่เนี่ยมีอยู่แล้วประมาณสี่นายครับ ขอพี่ดลไปเพิ่มเนี่ยก็เป็นคนที่ห้าครับ ซึ่งก่อนที่จะได้เริ่มงานเนี่ย ทางหัวหน้าที่ดูแล รักษาความปลอดภัยของห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ก็ได้มีการเรียกพี่ดลมาคุยครับ อธิบายให้ฟังอย่างละเอียดว่า ต้องเดินไปตรวจตรงจุดไหนบ้างเช็คชื่อเวลาไหนบ้าง แล้วก็ ต้องตรวจเวลาเท่าไหร่เท่าไหร่บ้างอะไรประมาณนี้ครับพี่ดลก็รับทราบทุกอย่าง ก็เป็นอันตกลงเรียบร้อยพอถึงวันเริ่มงานวันแรกครับ ในช่วงกะของพี่ดลเนี่ยจะต้องเฝ้าตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มไปจนถึงเจ็ดโมงเช้าครับ พี่ดลเขาก็มาก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงตามที่นัดกันไว้ มาเจอกับพวกพี่ๆกับพวกเพื่อน ที่จะต้องอยู่กะเดียวกันแล้วไปอยู่ในห้องที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ครับเพื่อรอส่งเวรยามต่อ พวกที่เฝ้าก่อนหน้านี้ก็เริ่มทยอยเข้ามาทยอยเข้ามาแล้วก็มาคุยกันนัดแนะกันแล้วก็ส่งต่อช่วงการเฝ้าดูให้ จากนั้นหัวหน้าที่คุมช่วงเวลาของพี่โดนครับก็คอยอธิบายทุกอย่างว่าจะต้องทำยังไงบ้างตรวจตรงไหนบ้าง เพื่อ confirm อีกรอบหนึ่งก่อนที่จะออกไปทำงานจริง ทุกคนพอได้รับมอบหมายหน้าที่เสร็จครับก็แยกย้ายกันออกไป โดยทั้งหมดห้าคนเนี่ยครับคนที่เป็นหัวหน้าก็จะดูบริเวณรอบนอกครับ ดูภาพรวมทั้งหมด แล้วก็ชั้นหนึ่งก็จะมีพี่คนหนึ่งชั้นสองมีพี่คนหนึ่งชั้นสามก็คือคุณดน แล้วก็ชั้นสี่จะมีพี่อีกคนหนึ่งห้างแห่งนี้มีสี่ชั้นครับ คุณดนอยู่ในชั้นสามเนี่ยคุณดนบอกว่า ชั้นนี้จะเป็นเหมือนชั้นของอาหารครับจะมีโซน food court มีร้านค้าร้านอาหารต่างๆในช่วงเวลาแรกเนี่ยคือตอนสี่ทุ่มที่เดินสำรวจเนี่ย มันก็ยังดูคึกคืนอยู่ครับเพราะว่ามันจะมีพวกลูกค้าที่ตกเหลืออยู่ แล้วก็มีพนักงานก็เหลืออยู่เต็มไปหมดครับเกือบทุกร้านเลยบางคนก็ต้องมาคอยเช็คของ คอยเก็บกวาดทำความสะอาดร้านล้างจานนะครับซึ่งเป็นโซนอาหารก็จะมีแบบนี้เยอะ ก็เดินตรวจไปรอบๆครับ ก็ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีไม่ได้มีอะไรแปลกครับ จากนั้นก็กลับเข้ามาอยู่ที่จุดของตัวเอง แล้วก็รอเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงเดินตรวจอีกรอบหนึ่ง เดินตรวจรอบนี้ ไม่เหลือลูกค้าแล้วครับเหลือแต่พวกพนักงานบางร้านที่ยังคงเคลียร์งานอยู่ไม่เสร็จก็ยังมีบ้างครับ ก็พี่ดนด้วยความเป็นคนอัธยาศัยดีครับก็กล่าวทักทายคนนั้นคนนี้ไป เดินตรวจไปเรื่อยๆ จนทุกอย่างมันก็ จบรอบห้าทุ่ม ก็ไม่มีอะไรแปลกครับก็กลับเข้ามาจุดพักของตัวเอง พอถึงช่วงเวลาเที่ยงคืนครับ ตัวพี่ดนก็ยังเดินตรวจอยู่ครับ ตรวจไปเรื่อยๆตรวจไปเรื่อยๆรอบนี้ไม่มีคนละ ทุกอย่างก็ปิดเงียบสงบ มันก็ไม่ได้มืดซะทีเดียวนะครับก็จะมีแสงไฟที่เปิดไว้เป็นบางจุดก็สลัวสลัวหน่อยแต่สามารถเดินตรวจได้ชัดเจน ตัวพี่ดนก็มีไฟฉายอยู่ ช่วงเวลาที่เดินตรวจเนี่ยมันก็ไม่ได้ ถึงแม้ว่าทั้งชั้นอ่ะจะมีแค่ตัวพี่ดนนะครับแต่มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าเหงาหรือกลัวอะไรมากครับเพราะว่า มันก็จะมีเพื่อนอยู่ทุกชั้นครับแล้วก็จะเห็นแสงไฟฉายของเพื่อนเนี่ยจากชั้นบนจากชั้นล่าง ก็ได้ยินเสียงเดินเสียงอะไรมันก็รู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว ก็เดินตรวจไปเรื่อยๆครับในช่วงเวลาเที่ยงคืน ตัวเขาเองก็ ในชั้นสามของพี่ดนเนี่ยไม่เจอเรื่องราวผิดปกตินะครับแต่ว่าพี่ดนไปติดใจอยู่ตรงที่ พอเขาเดินตรวจออกไปจนสุดทางแล้วครับ ตรงกลางของตัวห้างเนี่ย มันจะมีเหมือนช่องกว้างๆครับให้ทุกชั้นสามารถมองเห็นกันได้หมด ตัวเขาเองเนี่ยเหลือบขึ้นไปมองที่ชั้นสี่ แล้วเหมือนมีคนยืนอยู่หน้าร้านขายของอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมถึงมีคนอยู่ตรงนั้น แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรครับเพราะว่าไม่ได้ชั้นของตัวเอง เดี๋ยว พี่ที่อยู่ชั้นสี่เนี่ยเขาคงไปตรวจเอง เขาก็เดินต่อไปเรื่อยๆแล้วก็วอขึ้นไปบอกครับวิทยุขึ้นไปบอกพี่ข้างบนว่าพี่ครับเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมีคนอยู่หน้าตรงนี้จุดนี้จุดนี้นะ คือตอนนี้มันเที่ยงคืนแล้วมันไม่น่ามีใครแล้ว คนที่อยู่ชั้นสี่ก็รับทราบไปครับแล้วก็บอกว่าได้เดี๋ยวพี่จัดการเอง คุณโดนได้ยินแบบนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรครับก็เดินตรวจไปจนครบครับแล้วก็กลับไปอยู่ประจำจุดของตัวเอง จากนั้นก็รอเวลาผ่านไปครับจนถึงตีหนึ่ง ตีหนึ่งก็ออกมาเดินตรวจอีกรอบหนึ่งเดินตรวจไปตรวจมา ก็ไม่มีอะไรครับชั้นตัวเองปกติทุกอย่าง แล้วก็ไปสะดุดอยู่ที่เดิมอีกละ ก็คือชั้นสี่เนี่ยหันมองขึ้นไป ที่ร้านร้านเนี้ย ก็มีคนยืนอยู่หน้าร้าน ทีเนี้ยพี่ดลสังเกตมากขึ้นเห็นว่ามันมีอยู่สองคนครับเหมือนเป็นคู่รัก แล้วเขาก็มายืนส่องหน้าร้านเหมือนแบบยืนดูยืนเลือกของอะไรอยู่ ซึ่งร้านที่เห็นเนี่ยมันเป็นเหมือนร้านเสื้อผ้าครับ พี่ดลก็แปลกใจเอ๊ะ ลูกค้าเหรอยิ่งแปลกไปใหญ่เลยมันไม่ใช่เวลาที่ควรจะอยู่แล้วนี่มันตีหนึ่งแล้ว จากนั้นพี่ดลก็วิทยุไปบอกพี่ที่อยู่ชั้นสี่อีกครั้งครับว่าพี่จัดการหรือยังผมยังเห็นอยู่เลยนี่ตีหนึ่งแล้วมันไม่ควรมีแล้วนะ มันรู้สึกแปลกๆไปหน่อย พี่เขาก็วิทยุกลับมาครับว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จัดการเอง แล้วก็ให้โดนเนี่ยกลับไปอยู่จุดจะตรวจให้เสร็จแล้วก็กลับไปอยู่จุดเลย คุณโดนก็เดินไปตรวจ จุดที่เหลือครับจนเสร็จเรียบร้อยดีก็ไม่ได้พบอะไรผิดปกติ ก็เลยเดินกลับไปที่จุดพักของตัวเอง จากนั้นในช่วงเวลาตีสองครับ คุณโดนออกเดินตรวจอีกครั้งหนึ่งครับ ก็เดินตรวจไปตรวจมา ชั้นตัวเองไม่มีอะไรผิดปกติเหมือนเดิม แต่ก็ไปสะดุดคือสองคนที่อยู่ข้างบนนั้น ยังอยู่ที่เดิมครับ ทีนี้คุณโดนรู้สึกว่ามันผิดปกติเกินไปละเพราะนี่มันคือตีสองแล้ว แล้วก็วิทยุไปบอกพี่ข้างบนถึงสองครั้งแล้วครับแต่เขาไม่ทำงานหรือเปล่าทำไมถึงปล่อยให้เป็นแบบนี้ ก็วิทยุขึ้นไปครับบอกเฮ้ยพี่เขายังอยู่อยู่เลยพี่ยังไม่ได้จัดการเหรองั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการเอง ปลายทางก็เงียบไปครับ พี่ดนก็เดินขึ้นบันไดเลื่อนไปครับเดินขึ้นไปตึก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 ไปจนถึงชั้นสี่ แล้วก็หันกลับไปมองที่หน้าร้านที่เห็นเมื่อกี้ร้านเสื้อผ้า เอาไฟฉายส่องดูครับ ปรากฏว่าเขาก็ไม่เห็นใครยืนอยู่ แปลกใจเหมือนกันเพราะว่าก่อนที่จะขึ้นมาก็ยังเห็นอยู่ชัดๆว่ามีคนยืนอยู่ ตัวเขาเองก็เดินไปดูที่หน้าร้านนั้นครับ สังเกตไปมา ก็ไม่เห็นอะไรผิดปกติ พอจะเดินกลับลงไปข้างล่างครับ ได้ยินเสียงดังมาจากในร้านครับ เป็นเสียงเหมือนของล้มหรืออะไรสักอย่างพี่โดนรู้สึกไม่ค่อยดีครับหรือว่าเอ้ยจะเป็นโจรหรือเปล่าวะ พอได้ยินเสียงเราเดินมามันรีบไปซ่อนหรือเปล่า ก็เลยวิทยุไปบอกพี่ๆบอกให้รวมตัวนะครับบอกว่ามีคนเข้ามาข้างใน ไม่แน่ใจว่าเป็นโจรหรือเปล่า จากนั้นตัวเขาเองก็เอาไฟฉายส่องเข้าไปในร้านครับ ส่องไปส่องมาก็เหมือนมีคนเดินอยู่ในร้านเนี่ยครับตัวเขาเองรู้สึกไม่ดีละ ก็เลยรอพี่ๆมารวมตัวกัน เดี๋ยวจะได้เข้าไปด้วยกันเผื่อถ้าคนร้ายมันมีสองคน ตัวเขาคนเดียวเนี่ยอาจจะสู้ไม่ไหว จากนั้นครับทุกคนก็มารวมตัวกันตรงนี้ครับ ก็จะมี พี่ที่เฝ้าชั้นสี่ครับ มีคุณดน มีพี่ที่เฝ้าชั้นสองและชั้นหนึ่ง ส่วนพี่ที่เฝ้าอยู่ข้างนอกครับก็จะเดิน บริเวณข้างนอกไม่ได้เข้ามายุ่งด้วยนะครับ ทั้งสี่คนเนี่ย มายืนรวมตัวกันครับคุณดนก็อธิบายให้ฟังว่าผมเห็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ แต่ตอนนี้เขาน่าจะอยู่ข้างในมาขโมยของหรือเปล่าก็ไม่รู้เราจะเปิดเข้าไปจัดการเขาเลยไหม ปรากฏว่าพี่ที่อยู่ชั้นสี่ครับบอกพี่ดนว่า ไม่เป็นไรอย่าคิดมาก ให้แยกย้ายไปเฝ้าเหมือนเดิมเถอะ ตัวพี่ดนก็งงครับว่าเฮ้ยมันคืออะไรมันจะได้ด้วยเหรอพี่เฮ้ยมันขโมยของหรือเปล่าถ้าของหายเราโดนไล่ออกนะ พี่ชั้นสี่ก็ยังยืนยันครับว่าไม่เป็นไรดนเดี๋ยวพี่จัดการเองตรงนี้เดี๋ยวพี่จัดการเอง คุณดนก็ งงครับแต่ด้วยความที่ตัวเองมาทีหลังและยังเป็นรุ่นน้องอีก ก็เลยเดินลงไปแบบงงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น จากนั้นทุกคนก็แยกย้ายครับไปตรวจตามจุดของตัวเอง เมื่อเวลาผ่านไปถึงตีสามตีสี่ก็เดินตรวจตามระยะตามระยะตามช่วงเวลานะครับคุณดนก็ไม่เจออะไรแปลกๆละ จนไปถึงหกโมงเจ็ดโมงเช้า เป็นเวลาที่จะออกงานก็เดินตรวจรอบสุดท้ายแล้วทุกคนก็มารวมกันอยู่ในห้องพักห้องเดียวกันครับ คุณดนด้วยความคาใจครับบอกว่าเฮ้ยพี่ ของมันจะหายหรือเปล่าเราจะโดนทำโทษหรือเปล่าก็เปิดประเด็นขึ้นมาถาม พี่ที่เฝ้าชั้นสี่ครับก็บอกว่า ไม่หายแน่นอนเชื่อพี่เถอะแต่คุณดนก็ยังแปลกใจอยู่ดีครับว่ามันจะไม่หายได้ไงพี่มันคนเข้าไปค้นไปคุยขนาดนั้น มันได้ด้วยเหรอทำไมเราไม่ทำหน้าที่ของเราคือก่อนที่มันจะทะเลาะกันไปไกลครับพี่ที่เป็นหัวหน้าก็บอกว่าอ่ะงั้นดนฟังพี่นะเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง พี่หัวหน้าก็เล่าให้ฟังครับว่า ในช่วงเวลาที่บริษัทเราได้มาเฝ้าที่นี่เนี่ยก็เป็นเวลาเกือบสองปีแล้ว เดิมทีในช่วงแรกมันไม่ได้มีเหตุการณ์ประหลาดอะไรแบบนี้นะ แต่ว่า มันมีอยู่ช่วงหนึ่งหลังจากที่พี่มาเฝ้าได้สักครึ่งปีนี่แหละ ก็มีคู่รักอยู่คู่หนึ่ง เขาเดินทางมาเพื่อซื้อของในห้างแห่งนี้แหละ เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างดึกมากละ แต่ในระหว่างที่เขาซื้อของเนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็ล่วงเลยเวลาจนถึงเวลาห้างปิดพี่ก็สั่งให้ทีมงานของเราไปไล่ดูตามจุดแล้วก็เชิญลูกค้าออก เพราะกลัวว่าห้างจะปิดแล้วก็มีปัญหากัน แล้วก็ปรากฏว่าคู่รักคู่นี้เขาก็ออกไป ตามปกตินะ เดินไปที่ลานจอดรถขึ้นรถแล้วก็ขับรถออกไป แต่ปรากฏว่าระหว่างที่เขาขับรถออกไป รถเขาเกิดปัญหา แล้วก็ตกในช่อง ของทางวนรถลง ทำให้เขาเสียชีวิตทั้งคู่ แต่สาเหตุที่เขายังคงวนเวียนอยู่ที่ร้านแห่งนั้นเนี่ย พี่ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะยังซื้อของไม่เสร็จหรือเปล่า เขาเลยกลับมาเลือกดูของอยู่ตรงนั้นเหมือนว่าเขายังมีความคาใจอยู่ เขาเลยยังคงไม่ไปไหน พอคุณนนท์ได้ยินแบบนี้ครับก็ช็อกเลย คิดบ่นตัวเองอยู่ว่าไม่น่าไปยุ่งเลยพี่ที่อยู่ชั้นสี่เขาก็อุตส่าห์บอกแล้วว่าไม่มีปัญหาเขาจัดการเอง ตัวเองดันอยากรู้อยากเห็นซะนี่ ก็ยังถือว่าโชคดีที่ไม่ได้เจออะไรไปมากกว่านี้ แล้วก็ไม่ได้เข้าไปในร้านตรงนั้นเพราะคิดว่าถ้าเข้าไปเนี่ย คงเจอเต็มๆแน่ๆแต่หลังจากนั้นเองครับคุณดนก็ยังคงเฝ้าอยู่ที่ห้างแห่งนี้ ต่ออีกหลายเดือนนะครับ แล้วก็ได้เจอบ้างเป็นบางคืนหรือบางคืนก็ไม่ได้เจอเหตุการณ์อะไรเลย แต่ก็เหมือนมีภูมิคุ้มกันครับรู้แล้วครับว่าจุดนี้มันมีเรื่องราวแบบนี้ และที่สำคัญก็ยังมีเพื่อนๆพี่ๆที่คอยเฝ้ายามอยู่ด้วยกัน ก็เลยผ่านจากจุดนั้นมาได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับแล้วก็ใครที่มีเรื่องผีอยากจะฟังอยากจะแนะนำก็นำเสนอส่งมาได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับกับเรื่องสยองในห้องมืด